สวัสดีค่ะ Vee Victory นะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้พี่ไพ่อยากจะพูดถึงพลังงานของใคร และก็พูดในถึงเรื่องอะไรค่ะ ก็จับสดๆกันนะคะ วันนี้พลังงานวีจับมาแล้วนะคะ อยู่ในมือของวีนะ ก่อนที่จะฟังคำทำนายนะคะ มาดู พลังงานกันก่อน แล้วก็ถ้าคำทำนายนะคะ เป็นเพียงแค่คำพยากรณ์ไม่สามารถนำไปตัดสินทั้งชีวิตของคุณได้ เพราะฉะนั้นจงเลือกสิ่งที่ดีไป สิ่งที่ไม่ดีวางไว้ตรงนี้นะคะ เป็นพลังงานรวมฟังเป็นการ guideline ฟังเป็นเพียงแค่ การ อรรถรสของชีวิตนะคะ enjoy ค่ะทุกคน วันนี้พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้นะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นเป็น The Hermit ค่ะ แล้วก็เป็น 6 ดาบนะคะ แล้วก็เป็น 8 เหรียญค่ะ เป็นพลังงานของคนที่วีรู้สึกว่าคุณอะ มี การโดนท้าทายหรือว่ามีบททดสอบบางอย่างนะคะทำให้คุณได้ตระหนัก ในความคิดแล้ว The Hermit ขึ้นรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นการตระหนักครั้งที่คุณ มีความมั่นใจในจิตวิญญาณสูงนะคะ ที่คุณอยากจะก้าวหน้าวีรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่กับปัญหาเก่าๆหรือว่าสิ่งเดิมๆแล้วค่ะ และ 8 เหรียญขึ้นวีรู้สึกว่าการที่คุณจะเลือกการที่จะไปข้างหน้าในครั้งเนี่ยมันเป็นจิตวิญญาณของคนที่ค้นพบสัจธรรมของชีวิตวีรู้สึกว่าคุณน่ะจะเลือกความสวยงามของชีวิตที่แท้จริง เลือกการเงินที่แท้จริงนะคะ เราก็เลือกเสรีภาพที่แท้จริงให้กับตัวเองค่ะ เลือกชีวิต เลือกผู้คน เลือกครอบครัว แล้วก็เลือกคนที่ใช้ชีวิตจริงๆ ในการที่คุณจะไปข้างหน้า ในรอบนี้ มีความเติบโตเป็นผู้ใหญ่ด้านฝ่ายจิตวิญญาณค่ะวีรับรู้ถึงคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะ แล้วก็คุณแทบจะไม่ต้องคุณพูดอะไรให้ใครฟังไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่ามันซับซ้อนแล้วก็ คนที่เขาจะเข้าใจคุณจริงๆ เขาจะถาม แล้ววีก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มี sense intuition เป็นอาจารย์ใน ครูอาจารย์อารมณ์แบบว่าเป็นคนทางด้าน sense สูงๆ หรือว่ามีประสบการณ์สูงๆ ในการช่วยเหลือผู้คนนะคะ มายาวนานนะคะ มี ประสบการณ์ตรง แล้วก็มีการเดินทางของชีวิตที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะ มากพอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อยู่ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม มันจึงทำให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ บนความชอบธรรม และการตัดสินใจครั้งนี้ วีเห็นความเข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยน คือร้องไห้ก็ร้องไห้จริง เจ็บก็เจ็บจริง แต่เมื่อคุณลุกขึ้นและต่อสู้กับชีวิตก็ลุกขึ้นจริงและต่อสู้จริงเช่นเดียวกันค่ะอ่ะถ้าพลังงานนะคะ ตรงตามนี้นะคะ คุณ เป็นพลังงานแบบนี้ไหม ถ้าใช่นะคะ เรามาดูว่าแล้วพี่ไพ่มีอะไรอยากจะพูดกับคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้นะคะ วีขอให้สารออกมาอย่างตรงไปตรงมาและตรงจุดนะคะ ตามที่ทุกคนผ่านมาพบเจอนะคะ พลังดึงดูดให้คุณได้เข้ามาเจอนะคะ ได้รับสารที่จริงแท้ไปค่ะอ่ะ เราจะมาเปิดเพิ่มกัน 6 ใบค่ะ The World ว้าวนะคะไพ่มานะคะดีมากนะคะ The World คุณเป็นคนที่มีการติดต่อเจรจาสื่อสารเก่งนะคะ Eight of Swords นะคะ ช่วงนี้คำพูดของคุณนะคะวีบอกเลยว่า ตรงไปตรงมาสับๆแล้วก็ไม่เกรงกลัวใครนะคะมีพลังแล้วก็มีอำนาจในตนนะมีความชัดเจนนะคะเขาเรียกว่าคมในอะไรนะ อยู่ดีก็ลืมคำนี้ คมในฝักอะไรเงี้ย The Devil ว้าวมี The Devil ด้วยนะคะแต่ว่าเป็น The Devil ที่ คุณสามารถ control ได้ดูสิมีความ ผ่านทั้งทางโลกและทางธรรมคุณโดนล่อลวงมาเยอะคุณประสบการณ์ด้านการโดนล่อลวงการโดนเอาเปรียบเนี่ยมาเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้น เป็นคนที่มี ประสบการณ์สูงมากจริงๆและตรงด้วยนะคะไม่ใช่แบบว่าไปอ่านชีวิตใครมาแล้วก็มาตีแผ่ไม่ใช่นี่คือเกิดขึ้นจากชีวิตของคุณจริงๆแล้วคุณก็แก้ไขมัน แล้วคุณนำจิตวิญญาณของคุณเหมือนคุณได้ร่างใหม่ของคุณมาจริงๆอ่ะมันไม่ได้มาเพราะว่าบังเอิญนะแต่ มันคือการฝึกมันคือการ transform มันคือการยอมจำนนต่อ อุปสรรคต่างๆแล้วก็ยอมต่อ ด้านแบบพวกความรักโลภโกรธหลงของตนนะคะ และ Ace of Cups โอ้ ว้าวตอนนี้นะคะคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้รู้สึกว่าคุณมีความดูสิ Ace of Cups และ The Devil ขึ้น คุณมีเสน่ห์เย้ายวนมากๆเสน่ห์ดึงดูดของคุณค่ะคุณมีออร่ามากๆตอนนี้รู้สึกว่าพลังงานของคุณกำลังชัดเจนในตนคมในฝักคำนี้เลยนะคะและกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาและมันก็จะคัดสิ่งที่ไม่จริงแท้ออกไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็นการปรับระดับหรือการเปลี่ยนหมุนเวียนของผู้คนนะคะที่ได้เข้ามาหาคุณนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะและ10เหรียญโอ้ สั่นกระดิ่งค่ะ และนะคะ The Moon ไพ่ใต้สำรับเป็น4ไม้เท้า โห วันนี้นะคะสารดีมากๆเลยนะคะในความเงียบในความ ไม่ชอบธรรมในการโดนข่มเหงวีรู้สึกว่าวีเห็นความอดทนของคุณที่คุณรักตนเองมากพอที่คุณจะรู้ว่าคุณจะไม่บวกไม่ไฟนะคะกับเรื่องแบบไหนคุณจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องแบบไหนคุณจะยอมให้กับคนแบบไหนมีความถ่อมใจและความถ่อมใจเนี่ย มันต้องฝึกนะคะคนที่เข้มแข็งที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งแล้วก็ก้าวแบบก้าวร้าวหรือว่าเข้มแข็งแบบเหมือนดุดันอย่างเดียวแต่คุณเป็นคนที่ เข้มแข็งจนสามารถที่จะกดตัวเองอ่ะให้เป็นคนที่อ่อนโยนได้ความอ่อนโยนของคุณ มันถูกสร้างขึ้นบนความเข้มแข็งอะค่ะเพราะฉะนั้นวีรู้สึกว่าคุณมีศักยภาพที่สูงมากและคุณกำลังจะประสบความสำเร็จเนื่องด้วยคุณเป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างแท้จริงของแท้ เพชรเม็ดงามนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใต้ความเงียบซึ่งวีอยากจะให้คุณรับรู้ไว้ว่ามันคือความปลอดภัยด้านของชีวิตของคุณด้วยนะคะคุณจะค่อยๆเติบโต แต่คุณจะไม่ขัดสน คุณจะมีชีวิตที่สันติสุขราบรื่นเรียบง่าย แล้วก็มีผู้คนที่ เข้าใจในองค์ความรู้ของคุณจริงๆ ส่วนคนที่เขาไม่เข้าใจผ่านมาฟังบางคนยังไม่เข้าใจเลยนะ วีจะบอกว่า สารเลือกคนนะคะ แล้วก็พลังงานของคลิปแรนดอมวีก็เลือกคนที่มีศักยภาพ ถ้าคุณเห็นวีอ่ะแบบคุณเห็นวีเก่งแบบไหนอะไรยังไง คนที่เห็นวีแบบนั้นคุณก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน อารมณ์แบบคุณจะเห็นในสิ่งที่คุณมีในตัววีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมในวันนี้ไม่ใช่คนธรรมดาคุณคือผู้นำทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณที่ถูกเลือก นะคะ และคุณจะตอบรับมัน เพราะว่าคุณรู้ว่าวีกำลังคุยกับคุณอยู่ ส่วนคนที่ไม่เข้าใจเขาจะปัดผ่าน คนที่ไม่เข้าใจสารที่วีพูดเขาจะ ไม่อยู่รับชมจนจบนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมในวันนี้ คุณมาถูกทาง คุณคือผู้นำที่ถูกเลือก คุณคือผู้ที่มีศักยภาพที่แท้จริงและถูกเลือกนะคะ โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะคะ God พระเจ้า พระองค์ทรงเลือกคุณไว้ตั้งแต่ในครรภ์ของมารดา คุณคือบุตรหัวปี คุณคือผู้ที่พระองค์จะทรงให้ได้ประกาศข่าวประเสริฐหรือพูดในเรื่องของความจริง ความชอบธรรมนะคะ เป็นพยานแห่งความดีอะค่ะ แล้วคุณกำลังจะได้รับนะคะ สิ่งไหนอะมาให้พี่ไพ่นะคะ ตอบเพิ่ม วีจะไม่พูดเองนะคะ ห้ามพูดเองนะจ๊ะ โอเคค่ะ มาขอ3ใบนะคะ กับpower of God นะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานของพระเจ้านะคะ จะพูดอะไรกับคุณ หมายเลข12ผู้ใหญ่ฝ่ายจิต ผู้ใหญ่ฝ่ายชีวิตจิตวิญญาณ ของแท้ค่ะ นี่มันของแท้แม่ประนอม นี่มันของแท้นะคะและหมายเลข1นะคะ ความสัตย์ซื่อเป็นโล่กำบังอันเข้มแข็ง และหมายเลข0จงชื่นชมยินดีในทุกกรณี ไพ่ใต้สำรับค่ะ หมายเลข14จงรอคอยด้วยใจชื่นชมยินดี นะคะ ขอพระวจนะ1ใบค่ะ เป็นพระคัมภีร์แนะนำนะคะ ในนะคะ อิสยาห์บทที่48นะคะ อิสยาห์บทที่48ข้อ17ถึง18ตรัสว่าจงเข้ามาใกล้เราจงฟังเรื่องนี้ถ้าเจ้าเชื่อฟังบัญญัติของเราความสมบูรณ์พูนสุขของเจ้าจะเป็นเหมือนแม่น้ำและความชอบธรรมของเจ้าจะเหมือนคลื่นทะเล เอเมนค่ะ ขอบคุณสำหรับพระวจนะวีอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมในวันนี้นะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ดูเงียบงันอาจจะมีบางอย่างที่คุณดูไม่ได้รับความชอบธรรมคุณอาจจะโดนข่มเหงและคุณอาจจะโดนรังแกจากทางด้านฝ่ายกายภาพ แต่ให้คุณจงเชื่อมั่นในคุณงามความดี เพราะนี่คือสงครามด้านจิตวิญญาณค่ะ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะ และวีเชื่อว่าสิ่งที่คุณเป็นจะนำคุณสู่ที่สูงไม่มีวันต่ำลง ให้คุณจงเชื่อมั่น ให้คุณจงขับไล่นะคะ ความสิ้นหวังและความสูญเสียออกไปจากชีวิต ให้คุณจงเชื่อมั่นว่าในสิ่งที่ไม่ดีก็จะมีสิ่งที่ดีซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นคุณต้องยืนหยัดเพื่อที่จะประกาศ ความดีนะคะต่อไปเพราะสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เป็นโล่กำบังที่เข้มแข็งของคุณค่ะวันนี้ก็สารครบถ้วนแล้วนะคะหวังว่าจะเป็น กำลังใจหวังว่าจะเป็นสารที่ดีสำหรับทุกคนค่ะวันนี้วีไปแล้วนะคะแล้วก็วีเปิดรับนะคะสอนคอร์สอ่านไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็มีรับให้คำปรึกษานะคะด้านฝ่ายจิต ชีวิตบ้านฝ่ายชีวิตและจิตวิญญาณค่ะสามารถติดต่อได้ที่หมอ @หมอวี22วัน